สวัสดีครับตกปลากับพ่อใหญ่ต้าวันนี้เราก็มีรอกครับ รอกราคาประหยัด เป็นรอก จะว่า spool ลึกก็ลึกนะจะว่าตื้นก็ตื้นนะ และตัวเล็กนะครับสังเกตเห็นเบอร์พันมันว่าเบอร์สองพัน แต่ว่าเบอร์หน่อยซ้ำเบอร์ห้าร้อยแปดร้อยดีแหละ นะครับขาเป็นโลหะนะ spool ก็เป็นโลหะ นี่ เสียงดังแบบดี คลิกเสียงปรับละเอียดได้นะครับ พ่อน้องเสียรถเข้าบ้าน ขยับขยับ คลิกเสียงเป็นแบบขาเตะสปริงนะครับนี่เตะกับเฟืองนะครับ อืม ลื่นอยู่นะ ลองราคาสองร้อยมึงคืองามปานนี้ ฝาแน่นนะครับ ไม่ก็แค่คอนแคนก็แค่แค่ แขนกว้างใหญ่สปริงเด้งดี ก็ไม่ได้ออกแรงมาก ลูกปืนน่าจะไม่เยอะหรอกน่าจะสองหรือน่าจะสามตลับ เห็นในร้านเขาวางขายอยู่ประมาณตัวละสามร้อยเก้าสิบแต่ว่าผมไม่ขายหรอกเขาให้ผมขายสองร้อยห้าสิบผมไม่ขายผมขายสองร้อยนี่แหละ สนใจทักครับแต่ราคานี้ไม่รวมส่งนะถ้าใกล้ๆรับได้อยู่ ใกล้ๆส่งฟรีไม่เกินยี่สิบกิโล โอเคครับผมขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับตกปลากับพ่อใหญ่ต้า นี่เราอยู่กับ Exeter หนึ่งห้าห้า หนึ่ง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 รถคู่ชีพของเรา ไม้เดิมไม้เก่าสูดอากาศเย็นนะ วันนี้เราอยู่กับคัน ซื้อยังดอกชิ เอ็ก ไอ น่าจะเป็นชิห้าหรือชิหกนี่แหละ ส่วนใหญ่ก็เป็น popper จีน popper น้อยๆ สายวันนี้เป็นสายเก่านะ พี อี น่าจะ ศูนย์จุดหก แหละ คันตัวนี้ weight คันอยู่ที่เอ่อ หนึ่งจุดห้าขีดแปด กรัม weight สายอยู่ที่สองขีดเจ็ดนะเป็นคันสองท่อน ดอกแดกดอกแดก <coughs> นะครับ มาถึงไม้ก็ไหว้แม่ธรณีอีกเช่นเคยก่อนเข้าไม้นะ แม่จ้าลูกมาหาปลาขอปลากินหน่อย ให้ปลอดภัยตลอดการตกปลา เรียบร้อย เสียงสอบตับแทบตับแทบนะครับ ไป อื้อหือนิดเดียวจริงๆท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ นิดเดียวจริงๆ นิดเดียวแต่ก็เสียวได้ สวยบ เข้ากระเป๋ากางเกงเหมือนเดิมครับ ตีอยู่นานเลยตีเป็นครึ่งชั่วโมง อยู่ในสลายนี่เอง ปลาตัวเล็กก็ได้อรรถรสนะครับ เพราะว่าเราใช้คันอ่อนเนาะ นี่ อันเราเอาเลย นี่ครับ อื้อหือ